นี่ที่เบนวันนี้ก็อยากตัวเมีย
อ๋อ
นี่ที่เบนวันนี้ก็อยากตัวเมีย
อ๋อ
ปกติมันบานได้ปันดี
อ๋อนี่
แต่นี่ยาวๆตัวผู้
อ๋อ
นี่ที่ยาวๆผู้ มันยังผู้เมียกันหรอ
เนี่ยแต่มันอยู่บนดอเลยเนาะ
นั่นแหละนั่น
เออโอ้ มานี่กินเลยเลยเลย
ไวเล็ก ไวเล็กไวเล็ก
เออ
อันนี้เอาไปกว้านนะตาซึ่งถ้าว่าตัวดองไม่เม็ดก็
อืม
ตัวใช้ในติ๊กน้ำร้อนก็ได้
อืม
กินเส้นน้ำร้อนนะ ใช่เนี่ยมันจะออกแดงๆแต่ว่ามันจะไม่ออกรสมันจะไม่ออกรสเลย
อืม นี่เลยมันนักมันนี่เลยเนาะ
งานอะไรมันอยู่บนหินอยู่ใบไม้ต้มมันเนี่ยแต่นี่ของเอนี่ได้ย้อน
อืม อ๋อ
ซึ่งก็
ครับครับ
หาได้บ้านเราก็ มืออ้างจางกัน
อ่า
เอามาตึงกว้านตากแดดดองได้กันมันในตำราเดียวกัน
อ่ะอ่ะ อ้างจังนี่อ้างจัง
กว้านอ้างจางกัน
ว่านั่งจางมันเป็นใบนุ่งริ่งนุ่งริ่งกัน
นั่นแหละแต่ว่าเอาที่ว่าใบปลดไม่แล้วเลยเอาที่ว่าเลือดแต่คานอย่างเดียว
อ๋อเอาแต่อ๋อ
แต่ว่าที่ใบมันไม่ได้พ้น
อืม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 
แต่เอาที่ว่ามันเป็นคานอย่างเดียวไม่มี
ครับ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 
ใบไม่มีอะไรอันนี้ตัดมาถึงกับคว้านเมื่อเนี่ยคว้าน
ตึงมาพ้นกัน
ซึ่งเราว่าเกาหยาดองพี่
อืมอืมอืม
เกาหยาดองเม็ด ซึ่งไอ้พวกนี้ก็
อันนี้ไรเพือก
ไรเปลือก
อ๋อนี่ไร
ครับ ซึ่งก็ตากแดด
รากมันยาวเนาะ
ยาว
อืม
ข้าวโพด
อืม
ไม่ต้องใช้หมากไรเปลือกกันเต้าดอง
กุ้ม
กุ้ม
อ๋อ
ร่อนหมากก็ดองสับไรได้จูได้ปะเนี่ยก็ว่า
อืมอืม
ซึ่งก็ดองเรา
แก่เคล็ดเนี่ยนะ
จุด นั่นนี่ จุดก้องยาหอนี่มันก็โบยาหอที่ว่าเก้า
อืม
ยาหอเปลี่ยน ใน
นี่ตานโควิดมานี่
มัน นี่ครับ มันโควิด ขวดต้องบาทครับ
อืม
ครับ ต้องขวด
น้องเปเนี่ยน้องเปให้ครับ เออ ให้หน่ะมวยกันหน่อยมวย ยาบำรุงนกเขาพี่ เออไอ้เล็กไอ้นี่เนี่ย
กล้วยเล็ก
วัวเล็กวัวเล็กไอ้ยะ อยู่มันวัวเลยพี่น้องอยู่มันวัวเลยครับพี่น้อง อืม
ขวดกับ
อืม มีคนรวยครับมีน้ำครับมีน้ำ
ยังไงนู้นยัง มากกล่าวหนกกุ้ม
อืม
แล้วก็เรา
ไอ้รถมานี่พี่ทำ YouTube กันแล้ว
อ๋อ
ครับพี่น้องเนี่ยนี่แหละเหมือนเลยครับจังยาวจังเยอะครับ นี่กับสุดยอดแล้วครับนี่จะได้บองนี่กันไป เล่นว่าอยู่ไม้เลยพี่น้อง นะครับไอ้คือ
ไม่ต้องมาแถวนี้ก็ลุยเลย
แถวนี้ก็ไม่ใจเรียบเลยคือ นะเนี่ยต่างโหนต่างยาวเลย ไอ้คือเนี่ย ไอ้เล็กไอ้เล็กก็อยากไอ้เล็ก
กล้วยเล็กกล้วยเล็ก
อ๋อไอ้เล็ก
ไอ้เล็กเจ็ดลูก
อือหือ นี่อย่าหออย่าหอไอ้เต้าอย่าหอ มึงได้กินเลยกูเดี๋ยวกูไปดองให้นะ
เดี๋ยวหน้าก็หมอโน่
อืม
เจ้าขึ้นมัน ตัวเจ้าตัวดื้อตัวดื้อให้ขึ้นเรา
อืม อะไรอันนี้อันนี้อันนี้อะไรเผือก
ขึ้น เลยเปลือก
อะไรเผือกอืม อันนี้ไอ้เล็กไอ้เล็กมันเหมือนปลอกเลยนะมือเดียวเนาะ
เลย
เนี่ยที่อ๋อสำคัญจริงอ๋อเนาะ
แกเก็บแกเมื่อย บำรุง
อืม ไม่ต้อง
เราใช้น้ำร้อนพอเราไม่กินใช้น้ำร้อนกินทุกเช้า
อืม อืมดีจังเนาะ
กินปะเนี่ย
อืมอืมอืม
ตัวเล่มันตัวเล่กวนตู้มันขึ้นใบ
เออเออจัวไม่ออกไปเหนื่อย
ไม่มันนั่งมั้งแต่ว่าก็
อืม
จากปกติจากคนเรานี่เราไม่อ้อนเดินกวนนี่ตอนนี้ก่อน
ใช่ใช่
ไม่อ้อนเดินกวนเดินบาย
นี่ลงไปกินประจำไหมนี่
กินประจำ กินน้ำร้อน กินเส้นกาแฟต้มกาแฟได้ปกติ
อืม
ซึ่งน้ำร้อนเนี่ยกินได้ปกติ
อืม
ซึ่งพอมันจางก็เราเปลี่ยนไหมได้ตีตามเลยตามคลิป
สามเวนสามเวน
ตามเว้นตามเว้นตามเว้นที่เว้น
อืมอืมอืม ควันในบางๆนะ
หงายบางเร่ง
อืมอืม
นั่นแหละปอดช่วยปอดห้าม มันก็เองน้ำแดงเพชร
อืมฟาดเลยฟาดเลย
มันไปล่าง
อืม ได้ได้
เดี๋ยวหน้าหมอต้องอย่างงู
เอา ก็
อย่าดมของก็เยอะ
น่าก็เบียนเป็นโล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 กล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้าโลนึงตั้งแต่เนี่ย
เออ มันก้าวไอ้เนี่ยคือตึง
อืม
มันไอ้นู่นที่ห้าไม่ได้ไอ้ยาว่าน ยาว่านมันไม่อยู่ในกวน
อ๋อ โอ้โหอลังการเลย
บวกกองเจนั่นจังเลย
บอกว่าเนี่ย
เหมือนปกด้วยนี่หยดมือปกเลยเหมือนอะไรด้วย
มาเดินมาถึงตรงก็ดี
ไอ้ยา
ก็ว่าเอออ๋อว่าอะไรกันดีเว้ย มันก็ว่านู่นอยู่นู่นตรงยิงตีตรงตียิงกันเลย
นี่ บางวิทเอ็นหนึ่งบางวิทจอบตาย อลังการเลยมีด้วย
ไหนน่ะชอบนักก้นกันเลยทีนี้
จอบนี
ชอบ่นั่นนี่
เออ จอบนี่นั่นนี่บังวิทอ่ะ
ถ้าตัวเคยซื้อยาดองก็ยาตุ้งยาตุ้งอ่อน
อืมอืม
ก็ไปเลยยังไปจนผสมบนนี้
อืม
กิน
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เอาไปเก็บหลักเจ้าเองเปล่าจับตากแดดหงายมันเป็นราก
นี่ อย่าขึ้นราอย่าขึ้นรา
ไหวที่อากาศใต้ปีลง
อืม
ตัวเองดีก็เก็บไหวได้ใจได้นั่น
ฟาดเลยฟาดเลย มาใหญ่ขึ้นได้อย่างเดียวนี่เนาะ
อย่าขึ้นได้
เออ
ไอ้เองแต่เองก็มันไม่ขึ้นได้
ของเราปีเดียวกันนะบ้านได้ปลูก
นะก็ผมตากเองที่มันได้กุบซึ่งอันนี้ใจ
ใส่ ปลูกไว้เช้า
โอ้ได้กรุ๊ปนะ อืม
ตากเองเด็ดยังไงได้กุบไว้
ใส่ปลูกที่บ้านเนี่ย ก็ไว้ใช้ในน้ำร้อนเดียวใช้วันเปลี่ยนที่เลยที่
กุบไป
เออ
นั่นนะ
เจวันห้าวันเป็นที่
เออ เออ5 วันเป็นที่
ว่าใช้ในถึงน้ำร้อนเวลาเทียบกินกาแฟไหม
อืมอืม
แต่ตัวใหญ่ลาวแดงก็ใส่จาก14 15กรีบแต่ใจก็แดงจังงี้
อืม
อันนี้ยังทำให้แดง
เนี่ยต้องไปคว้านรถไปนี่นะ
ควันเองควันไม่ออก
ไม่ออกไม่ออกไม่ออก
ไปถึงกับควันเลย
อืม
ควันต้องจ่ายทางแดงได้ดี
อืมอืมอืม น้องน้องนี่ตอมยังกันเนี้ย
ยังประมาณ
สักใบก็ได้ ตาเออเดี๋ยวมึนพกเลยตาเออ
หวานไม่หวานต้องอย่างนั้นนะ
ยกขึ้นมา
แต่ตั้งต้อง100 ลิตรตัวดองเท่าไหร่บ้างนี่
ตั้งตรงเลยดิ
เออมันบอกมันปริมาณมากหรอกไม่ใช่ยิดหรอก
อืมใช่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 
เราบ้านนั่นแหละ
มีสมุนไพรกับพี่น้องบ่
สมุนไพรครับนี่สมุนไพร
นี่ก็จะพูดไปกับพี่น้องแกบอกหวานก็
แกบอกว่านครับแกบอกว่านสมุนไพรพี่ อันนี้ก็มัน
ถ้าพี่น้องป้านต่างนี้ในเกลือเล่มดูดเวกินได้เม็ดวะนี่
อ่า ได้หมดได้หมดได้หมด ร้านน้องเปร้านน้องเปครับ อืม น้ำโอยร้านน้องเปน้ำโอยนะครับ
โอเค
อืม อืม
เนาะ
คนละครึ่ง นี่ช่วยมันกันเนี่ย
น้องไปนั่นพี่ไปคนนะน้องนะ
เอ๊ะน้ำในนู้น
พี่ไปคนนะ
ค่ะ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 
เออ ไปเพื่อก่อนส่งให้น้องนะ
ครับ
คนละครึ่งคนละครึ่ง
คนละครึ่งคนละครึ่ง โอเคครับขอบคุณครับ ได้มาแล้วยาโฮครับได้มาแล้วยาโฮ เอาน้ำกวดกันนะน้ำ
น้ำไม่เย็นเลย
เอาน้ำเปล่ากวด
น้ำไม่เย็นเลยอ่ะ
ไปไปไป
ไม่มีที่เย็นเลยอ่ะ ไปบ้านนัวไม่เลยอ่ะ
อืม
อ๋อไม่มีเย็นเลย
อืมไป อืม
แล้วมาจากอะไรของเก่งตรง
อืม
ไม่อย่างนี้มาตรงนี้มาแล้วมันก็เดี๋ยว
3 วันหมอไม่ไอ้นู้น
ครับครับครับ นาบอยนาบอยน้องเพนะ
เอ๊ะ วันนั้นนั้น ตั้งลงไม่ก้าว ก็อย่ามา
โอ้
ตั้งลงไม่ก้าวแต่ตั้งก้าวโอ้รถเดียวไปตัก
โอ้ ฮ่าฮ่าฮ่า ครับครับ เดี๋ยวก็มานะ ครับ เดินทางมานะครับ ถ้าจบคลิปนี้ยาเกี่ยวกับยาก็จงกับเนี่ยนะ เนี่ยครับ กับยาเนี่ยได้มาเลยครับยาว กับไอ้เล็กไอ้เล็กไอ้เล็ก นะครับ กับนี่แหละ กับของดีกับของในป่าเหนียว ครับ ถ้าจบคลิปนี้นะครับ ก็มา จิ้มยาวแต่เริ่มโดด นะครับบำรุงร่างกายนะครับ ครับ นี่น้องแปลว่าขึ้นควน บรรทัด ควนรุ่ง ครับบอกกินไปเลยไม่เหนื่อยเลยครับไม่เหนื่อย ครับมันไม่เหนื่อยเพราะว่า อะไร ก็เลยเอาอยู่ในป่านะครับอยู่ ก็อยู่ได้ครับอยู่ได้อยู่ขึ้นป่าขึ้นอยู่ในป่า ครับแต่นี้ น้องก็นานๆต่อขึ้นนะครับแต่ว่าพอขึ้นก็ว่าเขาจะไม่เหนื่อยเลยเพราะเขากินอันเนี้ย ครับกินยาก็เอาไป บริษัทไอเล็กก็จะว่าตึงปลาไหลเผือกพวกเนี้ยครับ กับมีไล่ตัวกับมีไล่ตัวตอนนี้ก็เก็บไว้ให้ผมกับ ดองเอามาดองเหล้าก็ได้ กินกับน้ำร้อนก็ได้ครับ กับบำรุงปอดบำรุงปอด ต้านโควิดนะครับต้านโควิด ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมีสิ่งดีๆ เอาไปดองเหล้าก่อนถ้ามีสิ่งดีๆเดี๋ยวผมจะ เสนอเป็นการตอนนะครับ ซึ่งใครต้องการที่เหมา มาชิมกับมาชิมที่บ้านผมเลยครับ นะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับจบกันไล่กันกับวิธีคุณ แหลมโดดนะครับวิธีคนแหลมตะโดดโอเค นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ